อ้าวปล่อยวัวไปแล้วนะครับปล่อยวัวไปแล้ว นะครับปล่อยวัวไป ปล่อยวัวไปแล้วไปลงทุ่งแล้ว นะครับปล่อยวัวไปลงทุ่งแล้ว นะครับปล่อยวัวไปลงทุ่งแล้ว อ่า อ่าเนี่ยเหลือแต่ลูกไก่นี่แหละ นะครับ ลูกไก่นี่เขาก็น่ารักดีนะ คุณตาก็จะไปติดกับลูกไก่ซะละมั้งเนี่ย นะครับ เนี่ยวิ่ง วิ่งกันตุ๊ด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 ไปเนี่ย มันมีลูกไก่อยู่สองฝูงนะครับฝูงละหกตัว ลูกไก่ฝูงละหกตัวนะครับ อ่าฝูงละหกตัวไอ้หกตัวโตน่ะหกตัวโตน่ะ อ่าเราตั้งกะละมังไว้บนโต๊ะ นะครับตั้งกะละมังไว้บนโต๊ะ เขาก็ เราเอาเฟืองใส่ไว้เขาก็ไปนอนในกะละมังพอตกกลางคืนเขาก็เข้ากะละมังนอนหกตัว อ่าพอเราเดินผ่านไปเขาก็โผล่หัวขึ้นมานะครับเขาเขาก็โผล่หัวขึ้นมา เราก็จะได้เห็นหัวเขา นะครับเห็นหัวเขา อ่าแต่ส่วนไอ้เจ้าหกตัวไอ้เจ้าหกตัวเล็ก หกตัวเล็กเพิ่ง อ่าหกตัวเนี่ยมันก็เกิดรุ่นรุ่นเดียวกันแหละแต่ตัวนั้นมันยังไงมันโตเร็วก็ไม่รู้เพราะมันวิ่งจังเลยหาแม่มัน นะครับวิ่งหาแม่มัน อ่าไอ้หกตัวเล็กนี่เขาก็นอนเขาก็เข้านอนเหมือนกันแต่เขานอนอยู่ในกระหลุ่มเอ๊ะเขา กระหลุ่มเขาเรียกว่าอะไร อ่ากล่องกล่องกระดาษซึ่งเราก็เอาฟางเอาเฟืองใส่ไว้เหมือนกัน ในกล่องกระดาษ เขาก็นอนอยู่ในกล่องกระดาษ เราก็เราก็ เห็นแล้วเราก็ หัวเราะขำๆอยู่ในใจนะครับขำ ขำๆอยู่ในใจว่าเออ ไก่เขาก็มีเขาก็มี วิธีการของเขาคือมีวิธีการหลบ วิธีการหลบนะครับหลบภัยนะครับหลบภัยไม่ออกไปนอนข้างนอกเพราะเขารู้ว่าเขาไม่มี ใครมาคุ้มครองเขาเขาก็หลบเข้าไปนอนในกะละมัง นะครับหลบเข้าไปนอนในกะละมัง นะครับ หลบเข้าไปนอนในกระหลุมซึ่งอยู่ในบ้านในบริเวณในบริในบริเวณบ้านซึ่งหมาหมา จะมากินเขาเนี่ยไม่มีทางเพราะว่ามันเข้าบ้านไม่ได้ เขาก็นอนหลับสบาย คุณตาก็จะไปกวนเขา นะครับ คุณตากลัวเขาจะข้ามไปฟาก ฟากสวนอินทผลัมจังเลยเพราะข้ามไปฟากสวนอินทผลัมเมื่อไหร่ก็หมายความว่า ไม่ปลอดภัยแล้วล่ะในสวนอินทผลัมนั้นมีหมาข้างบ้านเข้ามาเพ่นพ่านเยอะ นะครับเข้ามาเพ่นพ่านเยอะไอ้เจ้าตัวนี้ไอ้เจ้าตัวนี้ ไอ้เจ้าตัวนี้อ่า มีตัวเล็กเนี่ยมี อยู่สิบตัวเนี่ยแม่สีดำเนี่ยมีอยู่สิบตัวเมื่อวานก็ อ่า เอาอีกครอกหนึ่งก็มีอยู่สิบตัวเหมือนกันเมื่อวานนี้มากินมากินข้าวกับ อ่ากินข้าวกับรุ่นพี่เขาปรากฏว่ารุ่นพี่จิกซะตายไปเลย จิกซะตายไปนะครับจิกซะตายไป นะครับจิกซะตายไป เนี่ยมันมัน มันวิ่งกันตึ๊ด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 เห็นไหม ไก่นี่เขาเขาก็ดีนะเขาก็ แม่เขาเลี้ยงลูกเนี่ย เขาไปไหนเขาก็ไปเป็นพวงอย่างนี้แหละ แต่เราก็จะดูว่าไก่เนี่ยพอ เขา แม่เขาจะเลี้ยงลูกได้สักกี่ตัวนะครับเดี๋ยวเราไปฟังพระธรรมเทศนากันสัก กันหนึ่งนะครับแล้วก็จะเข้าบ้านและ จะเข้าไปสวดมนต์ต่อนะครับ ก็นี่แหละเป็นกิจวัตรของผู้เฒ่านะครับเป็นกิจวัตรของผู้เฒ่า